อ่ะเมื่อสักครู่ผลสำรวจบอกแล้วใช่ไหมใน 15 ประเทศเขาคิดเห็นกันอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวแล้วรู้สึกว่าไทยเราเองก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ แต่ในที่สุดครับ การจัดอันดับสนามบินที่ดีที่สุดประจำปีของ Skytrax ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับทั่วโลกของธุรกิจการบินของวงการอุตสาหกรรมการบิน แม้แต่ประชาชนคนทั่วโลกที่ใช้บริการเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าสนามบินสุวรรณภูมิจากการจัดอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกกว่า100แห่งไทยหลุด ตกเหลืออันดับที่ 77 แถมแต่ละประเภทของการจัดอันดับตกทุกอันดับหมดเลยครับ ท่านผู้ชมครับท่าอากาศยานที่ได้รับการจัดอันดับดีอย่างต่อเนื่องนี่นะครับ ก็คือท่าอากาศยานฮามัด International Airport ของกาตาร์นะครับประเทศกาตาร์นั่นเองนะฮะนี่ถือว่าครองอันดับหนึ่งในการจัดนะตำแหน่งสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2022 ของ Skytrax Skytrax เนี่ยนะครับถ้าคนที่อยู่ในวงการของอุตสาหกรรมการบินธุรกิจการบินนี่รู้จักกันดีเลยนะครับเปรียบเสมือนอะไรทราบไหมฮะเปรียบเสมือนกับคนที่อยู่ในวงการภาพยนตร์ทั่วโลกบอกว่า ถ้าหนังเรื่องนี้จะดีจะเด่นจะได้ทั้งกล่องจะได้ทั้งเงินพร้อมกันหรือบางเรื่องได้แก่กล่อง แต่ว่าเงินไม่ได้ แต่ว่ามันสมควรกับการได้รางวัลกับได้กล่องเนี่ยมันก็ต้องรางวัลอะไรฮะออสการ์ วงการการบินเหมือนกันนะครับสายการบินเหมือนกันนะฮะหรือว่าสนามบินเหมือนกันเนี่ยรางวัลจาก Skytrax ก็เปรียบกับเสมือนรางวัลสูงสุดของคนที่อยู่ในวงการนี้ หรือว่าอุตสาหกรรมนี้ Skytrax ก็ทำการจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องของทั้งสนามบินที่ดีที่สุดในโลก แยกออกมาเป็นแต่ละประเภทของสนามบิน เช่น สนามบินสำหรับสายการบินประหยัดต้นทุนต่ำอย่างนี้เป็นต้นอันนี้นะฮะแล้วก็มีการจัดอันดับของสายการบินที่ดีที่สุดในโลกเป็นประจำปี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปรับรางวัลกันที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษสหราชอาณาจักร แม้ว่าจะเป็นช่วงของโควิด -19 เนี่ยเขาก็มีการจัดสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าจริงอยู่เครื่องบินเนี่ยไม่ได้บินกันเยอะเลยล่ะนะฮะแต่ถามผู้โดยสารทุกชั้นเลยตั้งแต่ first class business จนกระทั่งถึง economy แม้ว่าจะได้บินเพียงเป็นกลุ่มเป็นก้อนเฉพาะตัว แล้วก็ถามเกี่ยวกับเรื่องของผู้บริการผู้บริหารสนามบินของทั่วโลก แม้ว่าสนามบินจะถูกปิดตาย หรือว่าไม่ได้รับการ เปิดบริการจากเรื่องของโควิด -19 ในช่วง 2 ปีก็ตามนะครับ การจัดอันดับล่าสุดประจำปี 2022 แล้วก็ประกาศออกมาเป็นปกติทุกปีนะครับ ซึ่งการจัดอันดับออกมานี่นะครับ ก็ให้มาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ 10 อันดับแรกของสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2022 อันดับที่ 1 คือ Hamad International Airport ที่กาตาร์ตะวันออกกลางนะครับ อันดับ 2 คือ Tokyo International ที่สนามบินฮาเนดะ อันดับ2ฮะญี่ปุ่นนะฮะ อันดับ3เนี่ยสิงคโปร์ชางฮีแอร์พอร์ตหนึ่งเดียวในอาเซียน ที่มักจะติดอยู่ในอันดับต้นๆตลอดเวลากับการจัดของ Skytrax อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งอาเซียนด้วยและเป็นอันดับ 3 ของโลกนะครับ ต่อมาฮะอันดับที่ 4 นาริตะ International Airport ญี่ปุ่นฮะนี่คว้าไป 2 สนามบินนะฮะทั้งฮาเนดะแล้วก็นาริตะ อันดับที่ 5 อินชอน International Airport ที่โซลเกาหลีใต้คว้าอันดับ 5 ของโลก อันดับที่ 6 คือ Paris Charles de Gaulle Airport ที่ฝรั่งเศสนะครับ อันดับที่ 7 คือ Munich Airport ที่เยอรมนี อันดับที่ 8 คือ Istanbul Airport นะครับอยู่ที่ประเทศตุรกี ตุรกีอ่านตุรกีไม่ได้นะอ่านตุรกีนะครับต่อมาฮะ9ซูริกแอร์พอร์ตที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อันดับที่ 10 คือคันไซอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตญี่ปุ่นท่านผู้ชมครับ 10 อันดับแรกสนามบินที่ดีที่สุดในโลกญี่ปุ่นคว้าไป 3 สนามบิน ซึ่งก็อยู่ในอันดับที่ 2 ของโลกก็คือสนามบินฮาเนดะอยู่ในอันดับที่5ขอโทษนะอยู่ในอันดับที่ 4 ของโลกคือนาริตะแล้วก็อยู่ในอันดับที่ 10 ของโลกก็คือคันไซ นี่น่าล่ะครับ World Economic Forum ถึงได้เปิดเผยขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการเดินทางและท่องเที่ยวและการพัฒนาทางด้านของการท่องเที่ยวประจำทุก 2 ปีในการจัดอันดับปรากฏว่าเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ มีการพัฒนาขีดความสามารถด้านการเดินทางท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ขึ้นอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่การจัดมาและนี่เป็นการจัดที่เขาขึ้นอันดับหนึ่งของโลกเป็นครั้งแรกด้วย แล้วพอมาสะท้อนแค่ Skytrax จับสนามบินเนี่ยนะเนี่ยมันตอบรับกันหมดเลยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงได้เก่งดีขนาดนี้ นะครับโอ้โหเหลือเชื่อเลยนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีรางวัลอื่นๆที่น่าสนใจเยอะๆที่ Skytrax เขาจัดนะครับเช่นสนามบินสิงคโปร์ชางฮีเนี่ยได้รับรางวัลการบริการพนักงานสนามบินดีที่สุดในโลก ได้รับรางวัลการรับประทานอาหารที่สนามบินดีที่สุดในโลก ชางฮีรับไปครับเพื่อนบ้านเรา อิสตันบูลตุรกีนะครับได้รับรางวัลการช้อปปิ้งและเป็นสนามบินที่เป็นมิตรกับครอบครัวมากที่สุดอันนี้ถ้าเป็นกลุ่มก้อนหรือเดินทางแบบ Family Trip นะฮะสนามบินโตเกียวฮาเนดะนะโตเกียวฮาเนดะเนี่ยนอกจากจะได้อันดับ2ดีที่สุดของโลกแล้วเนี่ยนะครับยังได้รับรางวัลสนามบินที่สะอาดที่สุดในโลกสนามบินภายในประเทศที่ดีที่สุดในโลกหรือ Domestic Airport สนามบินที่ดีที่สุดในเอเชีย โหได้ดีที่สุดในเอเชียนะฮะเขาได้อันดับ2ของโลกแต่ว่าดีอันดับ1ในเอเชียและสนามบินที่ดีที่สุดสำหรับผู้พิการ โอ้โหฮาเนดะนี่กวาดหมดทุกรางวัล สนามบินนานาชาติคิงคาริดในริยาดซาอุดิอาระเบียเป็นสนามบินที่มีพัฒนาการมากที่สุดในโลกแสดงว่ามีการซ่อมแซมบำรุงพัฒนาการ improve อยู่ตลอดเวลา ท่าอากาศยานชูบุ เซ็นทราแอร์ของนาโกย่าญี่ปุ่นได้รับเลือกให้เป็นท่าอากาศยานภูมิภาคที่ดีที่สุดในโลกโอ้โหญี่ปุ่นกวาดหมดเลยครับสนามบินโคเปนเฮเกนเดนมาร์กได้รับรางวัลดำเนินเรื่องการดำเนินการตรวจคนเข้าเมืองสนามบินที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงสวิตเซอร์แลนด์ได้รับรางวัลการประมวลผลการรักษาความปลอดภัยสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ส่วนสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการประเทศไทยเนี่ยนะครับ ปีนี้หรือว่าการจัดอันดับปี 2022 เนี่ย อันดับร่วงจากอันดับที่ 66 ตกไปอยู่อันดับที่ 77 ท่านผู้ชมครับตกกี่อันดับครับ ดีลูกคิดเลยครับ ตกลงสนามบินสุวรรณภูมิเราตกมากี่อันดับแล้วเนี่ย ร่วงจากอันดับ 66 ไปอยู่อันดับ 77 และขีดเส้นใต้สำคัญที่สุดคือสนามบินสุวรรณภูมิไม่ติดอันดับของรางวัลประเภทใดๆในการประกาศผลประจำปี 2022 ซึ่งเป็นการประกาศผลล่าสุดจากการจับของ Skytrax เลยไม่ติดในรางวัลแยกย่อยอะไรเลยทั้งสิ้น เกิดอะไรขึ้นกับสนามบินสุวรรณภูมิครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่หลวงแล้วครับ ในความตั้งใจจะรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศให้ได้มากที่สุดตอนนี้ดีตัวเลขกันออกมาว่าถึงสิ้นปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้าเป้ามาถึง10 ล้านคนและจะมีการเดินทางเข้าสู่ใช้บริการสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นเกตเวย์สำคัญของประเทศไทยตัวเลขก็มีการดีดลูกคิดขึ้นออกมาแต่รางวัลอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ไม่ติดเลยแถมยังร่วงอีกต่างหากด้วยนะครับกลายเป็นเรื่องที่ผมว่าอย่างน้อยก็ต้องปวดหัวอย่างน้อยเองก็ต้องรู้สึกว่า มันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยจริงๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณยังถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกว่าคั่วยังคั่วตำแหน่งหรือในรางวัลแต่ละประเภทมาชนิดที่ไม่เคยตกต่ำมากขนาดนี้ นะฮะและเกิดอะไรขึ้นเพียงแค่การจัดอันดับในปี 2022 ที่อันดับตกลงมามากขนาดนี้ เราเองก็ไม่ได้ใช้สนามบินสุวรรณภูมิบ่อยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าก็ปิด ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มมีการเดินทางกันออกไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับจึงเกิดเป็นคำถามมากมายเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิที่อันดับตกต่ำถึง10 กว่าอันดับแล้วหลุดไปถึงอันดับที่77ของโลกนี่โหดีนะครับ ไม่เฉียดลงไปที่ระดับ100และยังหลุดจากทุก category หรือประเภทของการจัดอันดับของสนามบิน หมดเลยนะฮะ ลองดูครับปีหน้าสุวรรณภูมิจะกลับขึ้นมาอยู่ในอันดับไหนอย่างไรกันบ้างนี่นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับสวัสดีครับ คุณสมชายครับสินค้าหน้าร้านขึ้นมากเดือนขึ้น 4 หนเลยโอ้โหเหรอฮะ จะมืดแล้วครับหาไม่เจอแล้วครับน่าจะไป45 บาทดีเซล เดี๋ยวครับนี่ให้38นะคุณสมชายมาไป45เลยนะฮะโอ้น่ากลัวจริงเลยครับฮะถามท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับเกิดอะไรขึ้นกับสนามบินสุวรรณภูมิที่การจัดอันดับสนามบินดีที่สุดในโลกตกลงมาถึง11อันดับจาก66มาเหลือ77ท่านผู้ชมคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับมันเป็นเพราะอะไรไหนลองแสดงความคิดเห็นนิดหนึ่งฮะ นี่เป็นข้อมูลจากองค์กรสถาบันการจัดอันดับ สนามบินอุตสาหกรรมการบินและสายการบินที่น่าเชื่อถือและเป็นอันดับต้นๆของโลกซึ่งทุกสายการบินทุกสนามบินให้ความสำคัญกับรางวัลนี้อย่างมากนะครับท่านผู้ชมคิดว่ามันเกิดอะไร มันเหตุผลอะไรที่ทำให้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยไม่ติดอันดับเลยตกต่ำมาขนาดนี้หลุดรางวัลประเภทย่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะครับลองส่งเข้ามาดูนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าเชื่อไหมว่าดีเซลจะแตะ38 บาทต่อลิตรนะครับลองส่งเข้ามาดูนะครับ ดีไม่ดีจะไป45นะฮะคุณบัญชาครับ <laughs> ครับโอ้สวัสดีจากซิมบับเวฮะคุณธิดาโอ้คุณธิดาอยู่ซิมบับเวนี่ก็แฟนเก่าของคุยกับบัญชานะเป็นยังไงครับสบายดีไหมซิมบับเวตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับเช่นเศรษฐกิจเป็นยังไงบอบช้ำเหมือนอย่างที่เราเจอกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าโควิดที่ซิมบับเวเป็นยังไงก็บอกกันนิดหนึ่งนะฮะ โอ้สนามบินมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับคุณบัญชาปัญหามันเยอะนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมกันนะฮะส่งกันเข้ามานะครับสำหรับคำถามคำตอบต่างๆที่เรามานำเสนอกับท่านผู้ชมกันในวันนี้อยากเห็นกันนะครับว่าที่สุดแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเศรษฐกิจไม่ดีจริงหรือเปล่าหรือทำไมอันดับมันตกมาขนาดนั้นเราก็จะได้มาว่ามาพูดคุยกันนะครับ